ปอร์ต Channel นะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนนะครับดูคลิปย้อนหลังบรรยากาศต่างๆงานต่างๆขอบสนามต่างๆนะครับไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไปที่สโมสรบางขุนเทียน เอฟ ซี โดยอดีตนักฟุตบอลครับนั่นก็คือเชี่ยวชาญแพรขุนทศนะครับก็ได้ประกาศนะครับให้บรรดาศิษย์เก่ามารวมคืนสู่เหย้ากันนะครับโครงสร้างนะครับแล้วก็ยังเปิดรับ โอกาสนะครับจากบรรดานักธุรกิจนะครับที่จะเข้ามาช่วยบางขุนเทียน เอฟ ซี กันครับ อาจารย์จะเรียนถาม วันนี้วันอะไรทำอะไร
ก่อนอื่นก็คือขอบคุณนะครับลูกหนังติดล้อครับพี่ชาวลิตย่อมดอนนะครับแล้วก็ทีสปอร์ตวันนี้ครับก็เป็นวันคืนสู่เหย้านะครับของสโมสรบางขุนเทียน เอฟ ซี นะครับ ซึ่งจะจัดทุกปีนะครับเพื่อให้รุ่นพี่รุ่นน้องได้พบปะผู้ปกครองศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันได้พบปะสังสรรค์กันนะครับก็จัด วันที่สาม ครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตรงนี้ก็คือเพื่อให้ มีการ รวมกิจกรรมหลากหลายตั้งแต่ ต้นปีจนถึงท้ายปีนะครับก็ กิจกรรมวันนี้ก็คือจะมีกิจกรรมให้เด็กๆและเยาวชนนะครับ ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับมีการจัดแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่น สิบสาม ปี สี่ ทีมก็ได้รับเกียรติครับจากทีม ธนบุรีอินเตอร์แพงกิ้งแล้วก็งิ้วไลเอฟซีนะครับส่วนของเราก็คือเป็นเจ้าภาพ คือจัดเพื่อให้ ได้เด็กๆได้รู้จัก เชื่อมสัมพันธไมตรีเพื่อมิตรภาพหรือว่าสโมสรบางขุนเทียน เอฟซีต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับ เด็กที่มาอยู่กับสโมสรเราครับก็เริ่มมีโครงการช้างเผือกนะครับตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะครับตรงนี้ก็ไป เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดพุทธบูชาครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับเราคิดว่าในปีนี้จะมี เด็กเข้ามาอยู่ในโครงการช้างเผือกอีกเยอะครับเห็นโทรเข้ามาติดต่อติดต่อมาแล้วครับก็ ก็หวังว่าจะได้ช้างเผือกที่แท้จริงที่ไปสู่ระดับสโมสร แล้วก็ทีมชาติในอนาคตเพื่อเป็น ต้นแบบที่ดีแล้วก็เป็นนักเตะที่สร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรครับผม
รายการที่เราจะเล่นในปีนี้มีอะไรบ้างอาจารย์
ตอนนี้เราสมัครยุทธลีกแล้วครับรุ่น สิบหก ปีแล้วก็ สิบแปด ปีครับแล้วก็จะมีรายการใหญ่คือ ที เอ ครับก็คืออเมริกันลีกนะครับเราก็จะส่งเข้าร่วมด้วยนะครับ
ที่เอใช้เด็กที่ไหนเล่น
เราต้องการใช้เด็กของเราลูกหม้อล้วนๆนะครับแล้วก็ศิษย์เก่านะครับตรงนี้ครับก็ก็ยังยังไม่เปิดโอกาสให้กับนักฟุตบอลข้างนอกคือเราจะให้โอกาสเด็กๆที่เราอยู่ตรงนี้ได้มีโอกาสสัมผัสและหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับผม
คาดหวังไหมอาจารย์ที
เราส่งครั้งนี้เราคาดหวังคือให้เด็กสโมสรเราได้เก็บเกี่ยวหาประสบการณ์ครับการที่จะขึ้นไปเล่นอยู่นะครับลีกสูงสุดคือผ่านเข้ารอบไปเล่นในระดับ ที ที สี่ ที สาม เนี่ยคือต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งครับ รอให้เด็กเราวันเติบโตก่อนครับ
ในส่วนของแคมป์ของนักฟุตบอลนี่เรา วันหนึ่งเด็กปฏิบัติแบบไหนมั้ง
ก็เด็กเราก็จะมีตามกฎกติกาที่เราวางไว้นะครับ คือให้เด็กรู้จากการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็รู้จักระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าจนถึงนอนจะมีเวลาให้เด็กตามกฎกติกาเพื่อให้เด็กได้ฝึก แล้วก็เอาไปใช้ในอนาคตในข้างหน้าครับ
แล้วก็สนามในอนาคตข้างหน้าเราเราจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับสถานที่ของเรา
ตรงนี้เป็นการเริ่มคือเข้าสู่รอบที่สองนะครับ ก็เราก็คิดแค่ทำแค่จากเล็กๆก่อนนะครับ ในอนาคตเราก็จะหาสนามที่มาตรฐานครับอยู่ละแวกนี้ไม่ไกลจากจากนี้เกินห้ากิโลครับ คิดว่า น่าจะใกล้เข้ามาครับเพราะว่าตอนนี้ฟุตบอลมันเริ่มเยอะแล้วเด็กๆที่อยากจะเข้ามาเรียนมาฝึกมันเยอะแล้วสนามมันไม่เพียงพอเราต้องขยายสนาม
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเจ้าของธุรกิจ อยากจะเข้ามาช่วยอยากจะทำเป็นลักษณะเป็นอาชีพแบบเต็มตัว ต้องมีกติกาแบบไหน
ยินดีนะครับ ผมก็ยินดีว่าคือจะให้เป็นให้เขาตั้งเงื่อนไขมาว่าเขาต้องการอะไรเรารับได้ไหมแต่จริงๆแล้วคือเราเปิดโอเพนอยู่แล้วคือถ้าเกิดผมเชื่อว่า จะเป็นบริษัทหรือห้างร้านหรือเอกชนคือจะมาเข้าช่วยเหลือตรงนี้ผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับมันเป็นเรื่องของมิติใหม่ของวงการฟุตบอลครับยินดีทุกเงื่อนไขครับผม
สุดท้ายอยากให้อาจารย์ขอบคุณผู้ปกครองนักเตะที่มาร่วมกิจกรรมในวันคืนสู่เหย้าครับ
ขอบคุณมากครับเกี่ยวกับวันนี้ทุกทีมเลยนะครับแล้วก็ผู้ปกครองแล้วคือแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานฟุตบอลคืนสู่เหย้าของสโมสรบางขุนเทียน เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์เชี่ยวชาญแพรขุนทดนะครับ ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลดังนะครับ ในยุคเก่าก่อนนะครับณปัจจุบันก็เป็นประธานนะครับ ในส่วนของบางขุนเทียน เอฟ ซี นะครับ